เกี๊ยวกุ้งพร้อมผัก3สี CP Delight อร่อยตัวเบา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับไอซ์แน่นอนค่ะ ก็ต้องพบกับรายการ Food Diary by CP วันนี้นะคะไอซ์จะพาคุณผู้ชมไปหาของกินอร่อยอร่อยที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ นั่นก็คือจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ แต่ 3 ร้านในวันนี้จะเป็นร้านอะไรกันบ้างนะคะ ติดตามชมไปกับไอซ์ได้ตลอดทั้งรายการเลยค่ะ มาถึงกันแล้วค่ะกับร้านปีหนึ่ง Coffee House กำแพงแสนค่ะทำไมถึงต้องเป็นปีหนึ่งชื่อปีหนึ่งมันมาจากไหน เดี๋ยวเราไปถามคุณยุ้ยข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ไอซ์นั่งอยู่กับคุณยุ้ยนะคะ เป็นผู้จัดการของร้านปีหนึ่ง Coffee House กำแพงแสนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยุ้ยค่ะ สนใจในชื่อร้านมาก ๆ เลย
ชื่อร้านปีหนึ่งนะคะก็จะมาจากที่ว่าเราตั้งใจมาเปิดในโซนย่านนักศึกษาค่ะแล้วก็อยากให้เป็นน้องใหม่เป็นนิสิตปีหนึ่งอยู่ตลอดเวลาให้ร้านแบบดูน่าสนใจอะค่ะ
ตามคาเฟ่เนี่ยเราจะเห็นเป็นคาเฟ่น้องหมาคาเฟ่น้องแมว แต่เมื่อกี้ไอซ์เห็นมีน้องกวางอยู่ตัวหนึ่งทำไมอะคะ
ใช่ค่ะ เริ่มจากเจ้าของร้านค่ะเป็นความชอบส่วนตัวคือเขาชอบกวางมากจะเลี้ยงไว้ที่บ้านด้วยแต่ถ้าเปิดร้านคาเฟ่อย่างเงี้ยก็จะพากวางไปอยู่ตามคาเฟ่ทุกที่ของเขาอะค่ะมาอยู่ได้ประมาณ9เดือนแล้วมาตอนอายุ1เดือนค่ะ
เมื่อกี้แอบได้ยินว่ามีหลายสาขา มีกี่สาขาคะคุณยุ้ย
ถ้าร้านปีหนึ่งจะมีที่สาขาศาลายาด้วยค่ะอีกที่หนึ่งแล้วก็ถ้าจะเป็นส่วนของคาราโอเกะแล้วก็ปีหนึ่งด้วยรวมกันจะอยู่ที่บางแขมค่ะเป็นคาปีซิตี้ค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่มีแค่คาเฟ่นะคะคุณผู้ชม มีในส่วนของอาหารด้วยใช่ไหมคะอาหารที่นี่มีสไตล์ยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นสไตล์ไทยฟิวชั่นค่ะแล้วก็เป็นอาหารไทยด้วยค่ะแล้วก็เป็นเครื่องดื่มเป็นขนม
อย่างเช่นบนโต๊ะนี้มีอะไรบ้างคะคุณยุ้ย
อย่างจานนี้จะเป็นพิซซ่าหน้าไส้กรอกอิตาเลียนค่ะไส้กรอกตัวนี้ก็จะทำมาจากไส้กรอกของ CP ค่ะส่วนแป้งก็จะเป็นสูตรของทางร้านทำเองทุกขั้นตอนค่ะแล้วก็ซอสส่วนผสมเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นข้าวไข่ข้นต้มยำกุ้งไข่ก็จะใช้เป็นไข่สดของ CP เหมือนกันค่ะ
อืม
ค่ะตัวนี้จะเป็นปีกไก่คั่วพริกเกลือนะคะใช้เป็นปีกไก่ของ CP เหมือนกันตัวนั้นจะเป็นยำหมูยอค่ะยำหมูยอทอดแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสเต็กไก่จิ้มแจ่วจะใช้เป็นส่วนของสะโพกไก่ค่ะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ทำไมถึงได้เลือกใช้วัตถุดิบจากทาง CP คะ
ทางร้านมั่นใจนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นไก่หรือว่าไข่ของ CP อะค่ะสดตลอดค่ะแล้วก็การบริการหลังการขายที่ดีด้วยค่ะ
คุณยุ้ยนะคะมั่นใจว่าไก่สดอนามัยจากทาง CP นะคะสามารถตรวจสอบย้อนกลับการผลิตได้ทุกบรรจุภัณฑ์เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีขนมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ตัวนี้จะเป็น signature ของทางร้านเลย คือลูกค้าจะชอบมากเลยค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นเมนูเด็ดๆที่ว่าแบบเป็น signature ของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนของคาเฟ่เห็นมีเมนด้านนอกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นโซน outside ค่ะเผื่อลูกค้าแบบอยากนั่งรับลมข้างนอก
อ๋อ โอ้ดีจังเลยค่ะแล้วก็ไอซ์แอบเห็นนะคะว่ามีเป็นโซนด้านหน้าอันนั้นเป็นชาบูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นร้านปีหนึ่งสุกี้ชาบูค่ะ
โอ
จะเป็นบุฟเฟ่ค่ะ
้ ราคาเป็นไงบ้างคะ
ราคาเริ่มต้นที่199บาทค่ะ
199ราคาดีมากเลย
ใช่ค่ะไม่จำกัดเวลาด้วยค่ะ
อ๋อ เราเปิดปิดตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
เปิด 11โมงถึง4ทุ่มค่ะ
ในโซนของ
ชาบู
ชาบู แล้วอาหารของที่ร้านเนี่ยค่ะมี Delivery ไหมคะ
มี Delivery ค่ะ คือลูกค้าสามารถโทรมาสั่งได้ที่เบอร์ร้านเลยค่ะ คือทางร้านจะไปส่งเองค่ะ ในระยะไม่เกิน10กิโลเมตรส่งฟรีทุกรายการค่ะ
เป็นบริการของทางร้านที่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมมีมาตรการอะไรที่จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าตอนในสถานการณ์แบบนี้บ้างคะ
คือสถานการณ์อย่างเงี้ยเราจะให้ลูกค้า ล้างมือก่อนเข้าร้านทุกท่านค่ะ มีการตรวจวัดไข้แล้วก็เว้นระยะห่างค่ะ พนักงานก็จะสวมแมสแล้วก็ถุงมือในการปฏิบัติงานตลอดเวลาค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ฝากร้านกับคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เชิญชวนให้มากินที่ร้านเลยค่ะ
ร้านปีหนึ่งคอฟฟี่เฮาส์กำแพงแสนนะคะจะอยู่ตรงข้ามมอเกษตรกำแพงแสนนะคะจะเปิดบริการทุกวัน 10 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะแล้วเราก็จะคอยอัปเดตข่าวสารในเพจปีหนึ่งคอฟฟี่เฮาส์แอนด์บิสโตรกำแพงแสนนะคะที่นี่จะมีน้องกวางสโหนนะคะประจำอยู่ที่ร้านทุกวันอยากให้แบบลูกค้าพาลูกพาหลานมาชมได้ทุกวันเลยค่ะ
น้องเป็นกันเองมากค่ะก็คือเล่นได้เลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยนะคะเริ่มจากเมนูแรกค่ะเมนูนี้เลยสเต็กไก่จิ้มแจ่วค่ะ เนื้อไก่นุ่มอร่อยมากๆเลย แล้วก็ นี่น้ำจิ้มเขาก็อร่อยมากๆ เช่นกันค่ะ คือแซ่บอร่อยแบบลงตัว เดี๋ยวมาต่อที่เป็นปีกไก่คั่วพริกเกลือค่ะ อร่อยมากเลยแบบมีความเผ็ดเผ็ดเค็มๆกำลังดีนะคะ แล้วก็ไก่นะคะ ก็กรอบนอกนุ่มในมากๆค่ะ ไปต่อที่ข้าวไข่ข้นต้มยำกุ้ง เป็นอีกจานที่อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม ให้ฟีลเหมือนกับว่าเราสั่งต้มยำกุ้งมาจานหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้าวเปล่าจานหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันมารวมกันมาเลยค่ะ อร่อย คุณผู้ชมคะนอกจากในส่วนของอาหารคาวแล้วนะคะ เขายังมีของหวานด้วยค่ะ อย่างเช่น 2 จานนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นผลไม้รวมโทสต์นะคะยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีนี่ค่ะชีสเค้กหน้าไหม้ซึ่ง 2 เมนูนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเมนูขนมที่ขายดีของที่ร้านเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะมาที่นี่โอ้โหอาหารครบมากไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานเครื่องดื่ม แล้วถ้าใครอยากแบบกินหนักๆเลยก็ชาบูก็มีนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะมาที่นี่นะคะ ก็มานครปฐมแวะมาที่กำแพงแสนค่ะ แล้วก็มาเช็คอินถ่ายรูปกับน้องกวางด้วยก็ได้นะคะ ที่ร้านนี้เลยค่ะ ปีหนึ่ง Coffee House กำแพงแสนค่ะ
ใหม่ CP Chicken Rib อร่อยลืมปีก เนื้อนุ่มฉ่ำ กินเพลิน กระดูกเดียว
คุณผู้ชมค่ะมานครปฐมทั้งทีนะคะ เขาบอกว่ามีร้านเป็ดชื่อดังอยู่ร้านนึงค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าใครมานครปฐมก็คือห้ามพลาดเลยค่ะ มีอาหารเกี่ยวกับเป็ดเยอะแยะมากมายเลยกับร้านนี้นะคะ เจ๊ไหมข้าวหน้าเป็ดเป็ดย่างเป็ดพะโล้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้ค่ะไอซ์ก็นั่งอยู่กับเจ๊ไหมนะคะ เจ้าของร้านเจ๊ไหมข้าวหน้าเป็ดเป็ดย่างเป็ดพะโล้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊ไหม
สวัสดีค่ะ
เจ๊ไหมคะร้านนี้คือเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ 30 ปีค่ะ
30 ปีแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมทำไมถึงเลือกที่จะทำเมนูที่เกี่ยวกับเป็ดทั้งหมดเลยคะเจ๊ไหม
เผอิญคุณแม่สอนมาก็เลยทำมาเรื่อยๆเลยค่ะ
เมนูมีกี่เมนูบ้างคะเกี่ยวกับเป็ด
มีเป็ดย่าง เป็ดพะโล้ แล้วก็ข้าวหน้าเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ด เกาเหลาเป็ด กะเพราเป็ด เป็ดผัดทอดกระเทียมมีทุกเป็ดเลยค่ะ
โอ้เกี่ยวกับเป็ดนะคะ
ลาบเป็ดก็มีค่ะ
อ๋อก็คือเรียกว่าเกี่ยวกับเป็ดทุกอย่าง
มีทุกอย่างค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
เคล็ดลับสูตรต่างๆที่บอกว่ามาจากรุ่นคุณแม่ของเจ๊ไหมอะค่ะเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็การต้มเป็ดพะโล้ก็จะใส่เครื่องยาจีนนะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องปรุง มีน้ำตาลปี๊บ มีพริกซีอิ๊วค่ะ ถ้าเป็นเป็ดย่างก็จะมีเครื่องปรุงในท้องอะค่ะ แล้วก็จะอบในถังย่าง
ถ้าอย่างนั้นมาถึงเคล็ดลับในการคัดสรรวัตถุดิบดีกว่าค่ะ
ก็เราจะเลือกวัตถุดิบที่มาจาก CP เพราะจะสดสะอาดเนื้อดีค่ะ เนื้อนุ่มค่ะ
ก็นี่ก็คือเป็นเคล็ดลับนะคะที่ทำให้แบบว่าลูกค้าเข้ามาที่ร้านแบบไม่หยุดเลยเจ๊ไหมคะและอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมากินเป็ดอร่อยๆแบบนี้มาได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็มาได้ที่นี่แหละค่ะ ที่สี่แยกไฟแดงเสาไฟผืนเนี่ยค่ะ เปิด 6 โมงเช้าค่ะ ปิด 3 โมงเย็นค่ะ
มีกี่สาขาคะ
3 สาขาค่ะ
แล้วอีก2สาขาอยู่ที่ไหนบ้างคะ
สาขาที่2ก็คืออยู่ในตัวเมืองนครปฐม แล้วก็สาขาที่3ก็คืออยู่ตลาดไฟฟ้า
ค่ะ
นครชัยศรี คือเน้นขายแต่ตัวเป็ดย่างเป็ดพะโล้ที่ส่งโต๊ะจีนนครปฐมทั่วไปอะค่ะ
พูดถึงโต๊ะจีนนะคะแล้วถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะสั่งโต๊ะจีนติดต่อเจ๊ไหมได้ยังไงบ้างคะ
ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ร้านเจ๊ไหมเป็ดพะโล้เป็ดย่างทุกสาขาค่ะ
มีแบบว่าสั่งไปทานที่บ้านมี Delivery หรือมีอะไรอย่างงี้ไหมคะอู้มีด้วย
มีค่ะ มีค่ะ จ้ะ
ร่วมกับอะไรบ้างคะสั่งได้ยังไงบ้าง
ร่วมกับฟู้ดแพนด้าก็ไลน์แมน
เจ๊ไหมคะแล้วในเรื่องของมาตรการสร้างความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าล่ะคะตอนนี้ทางร้านมียังไงบ้างคะ
ก็มีเว้นระยะค่ะ เจลล้างมือ แล้วก็หน้ากากสวมหน้ากากอนามัยค่ะ
ถ้างั้นวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเจ๊ไหมมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
และเดี๋ยวไอซ์จะขอตัวไปชิมเมนูเป็ดทั้งหลายตรงหน้านี้ก่อนนะคะที่นี่มีเมนูเกี่ยวกับเป็ดเยอะมากแต่นี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็เป็นเมนูที่เรียกว่าได้รับความนิยมด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่เลยเริ่มที่จานนี้เป็นเป็ดย่างค่ะ เป็ดย่างก็ต้องกินกับน้ำจิ้ม คือเมื่อกี้เจ๊ไหมบอกว่าเขาได้หมักเครื่องเทศก่อนที่จะเอาไปย่างด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะทำให้เนื้อเป็ดเนี่ยหอมแล้วก็นุ่มแล้วก็หนังกรอบมากๆอร่อยมากๆบวกกับน้ำจิ้มของเจ๊ไหมค่ะอร่อยเลยค่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่เป็ดพะโล้นะคะ ก็คืออย่างที่เจ๊ไหมบอกเลยว่าใส่เครื่องพะโล้แน่นมากก็คือกินเข้าไปก็คือได้กลิ่นเลยว่าหอมมากๆแล้วก็ด้วยความที่ตุ๋นมานานนะคะก็ทำให้เนื้อเป็ดนะคะแล้วก็หนังเป็ดนุ่มอร่อยมากๆสุกกำลังดีอร่อยเลยค่ะ อีกจานหนึ่งที่ต้องชิมก็คือนี่เลยกะเพราเป็ด อุ๊ยจานนี้ก็ดีค่ะสำหรับคนที่ชอบรสจัดมากขึ้นนะคะแล้วก็กินเผ็ดนะคะอันนี้อร่อยมากเลยค่ะสมควรจะต้องสั่งนะคะถ้ามาร้านนี้ก็คือต้องสั่งแน่นอนค่ะนี่อีกจานหนึ่งสำหรับคนที่แบบอยากกินอะไรร้อนๆชอบซดน้ำซุปนะคะก็จะมีในส่วนของนี่เลยเป็นเกาเหลานะคะเกาเหลาพะโล้หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้นะคะก็จะมีแบบนี้เสิร์ฟเลยร้อนๆ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะคือหลังจากที่ชิมไปอ่ะก็คือรู้เลยว่าทำไมเป็ดของที่ร้านนี้ถึงขายดีอย่างที่เจ๊ไหมบอกนะคะว่าเขาคัดเลือกมาแล้วเขาใช้วัตถุดิบของ CP เป็นเป็ดสดอนามัยจากทาง CP นะคะก็คือเขาคัดสรรคุณภาพเขาคัดสรรวัตถุดิบมาให้เรียบร้อยแล้วสดสะอาดปลอดภัยคัดพิเศษมาเลยที่สำคัญนะคะก็คือสามารถตรวจสอบย้อนกลับการผลิตได้ 100% เลยค่ะทุกขั้นตอนเลยเยี่ยมมากๆเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงขายดีแล้วก็เปิดได้ถึง3สาขาแบบนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาหรือแวะมานครปฐมนะคะห้ามพลาดเลยค่ะร้านนี้ค่ะร้านเจ๊ไหมนะคะข้าวหน้าเป็ดเป็ดย่างเป็ดพะโล้ที่นครปฐมค่ะ
ใหม่ชีวาพอกเนื้อหมูมีโอเมก้า 3 มันดีกว่าที่คิด เพราะเลี้ยงด้วย superfood flaxseed น้ำมันปลา และสาหร่ายทะเลลึก สูตรเฉพาะของยูฟาร์ม
สำหรับร้านนี้นะคะไอซ์จะพาคุณผู้ชมมากินเฝอหม้อไฟสไตล์เวียดนามค่ะซึ่งจะบอกว่าเป็นร้านต้นตำรับของกำแพงแสนเลยก็ว่าได้นะคะอยู่ติดริมถนนเลยค่ะแล้วก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะกับร้านนี้เลยค่ะเฝอลุงโฮค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้ค่ะไอซ์ก็นั่งอยู่กับคุณมุกนะคะ ซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของร้านเฝอลุงโฮค่ะ สวัสดีค่ะคุณม
สวัสดีคุ่ะ
ก ก่อนอื่นขอถามเลยค่ะ คือความเข้าใจของไอซ์คือเฝอเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวของเวียดนามใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นเฝอหม้อไฟแล้วมันคล้ายๆกับชาบูมันมีความแตกต่างยังไงกันคะ
ความแตกต่างไม่ได้มากค่ะเพียงแตกต่างอยู่ที่น้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าน้ำซุปเราเนี่ยจะทำมาจากสมุนไพรนะคะ แล้วก็ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน ซึ่งเราเป็นคนคิดค้นขึ้นมาและเป็นสูตรต้นตำรับค่ะ
พูดถึงน้ำจิ้มเขาบอกว่าที่นี่น้ำจิ้มเด็ดน้ำซุปเด็ดมาก ใช่2ขวดที่วางอยู่ตรงนี้ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นฮอยซินนะคะ ซึ่งจะมีรสชาติที่หวานเค็ม แล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อม ซึ่งเป็นสูตรเด็ดเฉพาะของที่ร้านเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจะต้อง mix and match ก็คือเป็นซอสพริกตัวนี้นะคะ จะต้องผสมกันอย่างละครึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียม แล้วก็น้ำมะนาวตามใจชอบเลยค่ะ
มีวิธีการคัดเลือกวัตถุดิบยังไงบ้างคะ
ก็คือเราจะคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ และส่วนใหญ่ที่มาก็คือมาจาก CP ด้วยค่ะ
อื
และที่สำคัญคือเมนูหลักๆของเราก็คือเป็ดย่าง
ม ค่ะ ทำไมถึงได้เลือกใช้ของทาง CP คะ
ที่เราใช้ของ CP นะคะ เพราะว่าของ CP มีคุณภาพ และมีความสดแล้วก็อร่อยลูกค้าค่อนข้างติดค่ะ แล้วบวกกับเราราดน้ำซอสที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ แล้วก็บวกกับน้ำจิ้มที่เราคิดค้นเองนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็ดย่างจานนี้นะคะเขาใช้เป็นเป็ดย่างคุณภาพจากทาง CP ด้วยที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะเขาได้รับมาตรฐานการผลิตระดับสากลเลยค่ะใช่ไหมคะคุณมุกถึงมั่นใจขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เห็นบอกว่านี่มีเป็นหมูพันสาหร่ายกับเกี๊ยวกุ้งด้วยของทาง CP ใหญ่มากคุณผู้ชมเต็มคำมากๆเลยค่ะใหญ่มากน่ากินมากแล้วนอกจากนี้บนโต๊ะเนี้ยค่ะเป็นเซตอะไรบ้างให้คุณมุกแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเซตหมูนะคะ ซึ่งหมูที่เรานำมาใช้นะคะ ก็จะเป็นเซตหมูที่มาจาก CP นะคะ แล้วเราก็จะราดด้วยน้ำซอสฮอยซินนะคะ ที่เป็นสูตรเฉพาะพิเศษของทางร้านค่ะ ซึ่งจะมีความกลมกล่อมเวลาที่รับประทานนะคะ ส่วนนั้นจะเป็นชุดครอบครัวค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุดผัก ค่ะ ตรงนี้จะเป็นชุดหมูค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ จะเป็นชุดปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะทอดของเรานะคะ สูตรพิเศษของเราเลย จะอยู่ที่ตัวหมูสับที่เราสั่งมาจาก CP นะคะ แล้วก็จะบวกกับวุ้นเส้น แล้วเราก็จะนำไปห่อด้วยแผ่นแป้งที่เราสั่งตรงมาจากเวียดนามเลยนะคะ
โอ
แล้วก็นำไปทอดให้มันกรอบ
้
จะมีสีเหลืองกรอบอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีความอร่อยที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ แล้วตรงนั้นนะคะก็จะเป็นแหนมเนืองนะคะ แหนมเนืองตัวนี้นะคะ เราจะนำไปย่างก่อน และทีนี้เราก็จะทาด้วยกะทิ และจะมีรสชาติหอมและกลมกล่อมมากๆ แล้วเราก็จะทานด้วยผักที่เป็นเครื่องเคียงนะคะ ส่วนแผ่นแป้งเราก็นำมาจากโดยตรงที่ประเทศเวียดนามเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทานด้วยกับน้ำจิ้มที่เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านนะคะ
แล้วอย่างนี้มีกี่สาขาคะเนี่ยคุณมุก
ตอนนี้มีทั้งหมด 7 สาขานะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดเร็วๆนี้อีก 5 สาขาค่ะ ก็คือมีที่แม่กลองกำลังจะเปิด แล้วก็มีสาขา ลาดพร้าว 71 นะคะ แล้วก็ธรรมศาสตร์ที่หน้ารังสิตแล้วก็จะเป็นสาขาหัวหิน แล้วก็ศรีราชาชลบุรีค่ะ
เรียกว่ากระจายความอร่อยไปทั่วเลยค่ะคุณผู้ชมก็เลือกกันได้เลยว่าใครอยู่ที่ไหนก็ไปกินแถวนั้นนะคะสำหรับสาขานี้ให้คุณมุกฝากร้านได้เลยค่ะว่าเปิดปิดกี่โมงจะมายังไงได้บ้างคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ สาขานี้นะคะจะเป็นสาขาต้นตำรับอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วก็เวลาที่เปิดนะคะก็คือ 11 โมงถึง 22 นาฬิกานะคะ เปิดทุกวันนะคะ ก็อยากจะฝากร้านแล้วก็ใครสนใจแฟรนไชส์นะคะ สามารถติดต่อแฟรนไชส์ได้ค่ะสำหรับเฝอลุงโฮค่ะ
คุณมุกค่ะแล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยค่ะอยากจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านอยากเอาความอร่อยแบบนี้ไปทานที่บ้านหรือว่าไม่สะดวกนั่งทานที่ร้านเรามีบริการอะไรบ้างคะ
ก็เรามีสั่งกลับบ้านได้นะคะ ซึ่งช่องทางที่สั่งนะคะก็จะมี LINE Instagram Facebook นะคะ ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะสำหรับสถานการณ์แบบนี้นะคะก็คือเรื่องมาตรการสร้างความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าที่มาทานที่ร้านค่ะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะทางร้านเรานะคะได้สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า เพราะว่าเราสร้างแผ่นกั้นนะคะ ระหว่างไว้ให้ลูกค้าได้รับประทานอาหารนะคะ แล้วก็เราจะมีแอลกอฮอล์ที่อยู่ตามจุดต่างๆนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ล้างมือ แล้วก็เรามีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าลูกค้าทานเสร็จแล้ว เราจะใช้แอลกอฮอล์ทั้งหมดนะคะเช็ดทำความสะอาดโต๊ะเพื่อรองรับลูกค้าท่านต่อไปเข้ามาค่ะ
ใครอยากมานะคะก็มาทานกันได้เลยที่ร้านเฝอลุงโฮนะคะขอบคุณคุณมุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มกินนะคะขออนุญาต เพื่อความสะอาดอีกสักหนึ่งทีค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะก็จะขอกินเป็ดย่างก่อนเลยละกัน เป็ดย่างลุงโฮอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมคือเนื้อเป็ดนะคะด้วยความที่เขามีคุณภาพดีค่ะเขาก็คือนุ่มแล้วก็ที่สำคัญไม่มีกลิ่นสาบเลยค่ะบวกกับน้ำซอสราดเป็ดของสูตรทางร้านนะคะแล้วก็น้ำจิ้มเข้ากันดีมากอร่อยมากค่ะเคล็ดลับของการกินน้ำจิ้มให้อร่อยของที่นี่ก็คือจะต้องเอา2น้ำจิ้มนี้ผสมกันในปริมาณที่เท่ากันถ้าเกิดใครชอบเผ็ดนะคะก็สามารถใส่พริกสดเข้าไปด้วยได้แล้วก็กระเทียมเข้าไปด้วยได้นะคะ โอ้ยหมูพันสาหร่ายก็ดีค่ะ ก็คือเนื้อหมูแน่นแล้วก็นุ่มอร่อยมากบวกกับน้ำจิ้มของทางร้านเขาเด็ดจริงๆนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือปอเปี๊ยะทอดนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมก่อน เป็นไส้หมูนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นซึ่งเขาปรุงรสมาแล้ว แล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยมากเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นทั้ง 3 ร้านในจังหวัดนครปฐมที่ไอซ์นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ใครสนใจร้านไหนก็ตามไอซ์มากินได้เลยนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนมีร้านที่อยากจะแนะนำให้ทางรายการเราไปลองชิมกันนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox มาทาง Facebook ได้เลยนะคะ บอกได้เลยเดี๋ยวเราจะตามไปค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนจากกันไปค่ะคุณผู้ชม ฝากด้วยค่ะ ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกช่องทางของ Food Diary by CP ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ